นี่ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ผมมาสั่งลาบ เคลื่อนที่ เคลื่อนที่เร็วยังไงดูครับดูครับ นี่ดูรถรถขายลาบ
เอาเผ็ดปะ
ดูเอากลางๆครับ ไม่เผ็ดมาก ก็เผ็ดกลางๆแหละ
ได้ปะ
<laughs> ได้ครับผม
เผ็ดนะพี่ผมบอกพี่ผมจะพี่กินเผ็ดได้ปะ
ฮะ <laughs> กินได้แต่ ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรทำเลยผมเชื่อว่าอร่อย <laughs> ค่อยไปกินน้ำเอาอีกทีหนึ่ง
อ่า
นะ <laughs> พี่เขาบอกว่าพริกพี่เขาเผ็ดแสดงว่าต้องคั่วเอง
ได้
จัดเองเลยนะ เลยรู้ว่าพริกตัวเองเผ็ดขนาดไหนนี่ดูครับ โหข้าวคั่วนี่แน่นอนเลยต้องคั่วเองแบบนี้
เออ
เพราะข้าวคั่วที่ซื้อมามันจะไม่เป็นแบบนี้
อ่า
สุดยอดจริงครับ โหนี่ถ้าตำส้มตำได้นี่สุดไปเลยนะ
ได้ ตามก็ตามได้
<laughs> เฮ้ยส้มตำก็ตำได้
พี่เอาหม้อแล้วเอาหม้อมาแทน
<laughs> เออ โอ้โห นี่ครับ คือ ไม่ต้องมีหน้าร้านครับ แบบนี้ก็สามารถสร้างอาชีพได้ ดูครับ เคลื่อนที่ มี นี่ตัวพวก อ่าแมลงด้วยนะครับ มีพวกทะเลด้วยมี หอยด้วย หอยเชอรี่ แหนม แล้วก็ลาบหมูครับ พีคกว่านั้นคือมีไก่ใต้น้ำด้วย <laughs> แต่เขาทำเสร็จมาแล้ว นี่ครับ โอ้โห เคลื่อนที่เร็วเลยนะ นี่คืออยู่ท้ายรถมอไซค์เลย คือสาเหตุที่ถ่ายพี่เขาเพราะว่าผมคนหนึ่งขี่มอไซค์แล้วทุกของข้างหลังเยอะแบบนี้เหมือนกัน แต่ของผมเนี่ยทุกไปนี่ไร้ประโยชน์เพราะมีเสื้อผ้ามีข้าวของ แต่ของพี่เขานี่คือเป็นร้านค้านะ นี่คือถ้าขึ้นไปเขาใหญ่นี่คือจอดขายได้เลย <laughs> หน้าเต็นท์ได้เลยแบบนี้ นี่ครับ ใครเคยเจอพี่เขาหรือเคยทานเมนู กับรถแบบนี้ คอมเมนต์ด้านล่างไว้นะครับ นะ โอ้โหลาบใส่หนังด้วยในของชอบผมเลย อืม นะครับ อันนี้คือตู้เย็นเคลื่อนที่ครับ
ร้อนเผ็ดร้อน
<laughs> เก็บความร้อน อ๋อ นี่เก็บความร้อน อ๋อ เออ มีแต่ของ ของร้อนอ่า
ตามตามสูตร
นี่คือลาบที่ทำมาเรียบร้อย อุ้ย <laughs> เหมือนออกจากเตาเลย
อ่า
โอ้ อันนี้คือ เขาเรียกเตาอบเคลื่อนที่ <laughs> ไม่ใช่ตู้เย็นแล้วนะ คือเก็บของร้อนนะ ผมเข้าใจว่ากระติกแกจะเก็บของเย็นไม่ใช่ครับ เก็บของร้อนครับ นี่ นะครับ อีกนิดเดียวนี่คือสามารถไปยำอยู่กลางถนนได้แล้วครับ นี่ โอ้
นี่ชอบหอมใหญ่ไหมหอมใหญ่
หอมชอบชอบชอบกินกินกินได้หมดเลยลาบอะผมจัดได้หมด
อ่า
ใช่ ดูครับ
ตรงนี้ป่ะ
เดี๋ยวเราค่อยไปหาที่กินเอาอีกทีนึงครับ ตอนนี้เห็นบรรยากาศรถแล้วต้องจัดมาก่อนดูครับ โอ้โห
ว่า ยัง
ใส่ถุงดีกว่าครับใส่ถุงยังไม่กินก่อน
ยังไม่กินนะ
ยังไม่กินก่อน ต้องไปหาที่กินก่อนไม่รู้จะกินตรงไหนเฮ้ยกินตรงนี้ได้ไหมเอายืนกินตรงนี้เลยก็ได้ใส่ถ้วยมาเลย
เพราะว่า ได้
ครับจัดไปเลยเดี๋ยวผม
นี่กินก็ได้
เออโชว์กินตรงนี้ไปเลย
ฮะ
ง่าย
อ๋อ นี่นี่ครับ
ๆนี่
ยอดแซ่บหลาย
เออแซ่บหลาย
เอา ช่องอะไรนะ
อ้าว ช่องผมชื่อว่าหน้าหม้อครับ ครับนี่เรียบร้อยครับ เป็นมอไซค์เคลื่อนที่ เร็วดับความหิว นี่ครับ
ตามที่ได้เลยครับ
โอเคครับ
ครับผม
นี่ผักสามารถหยิบได้เลยครับทุกคนขอบคุณที่ตามครับชอบคลิปนี้ช่วยกันแชร์ครับ